สวัสดีนี่คือขั้นตอนทั้งหมดของ การติดฟิล์มกรองแสง BMW ในขั้นตอนแรกนั้น ถอดยางรีดน้ำเพื่อความง่ายต่อการติดตั้ง และงานจะได้ออกมาเรียบร้อย กางฟิล์มกรองแสงที่กระจกด้านนอกให้เสมอขอบด้านล่างและฝั่งซ้าย ให้พอดีกับขอบกระจกเพื่อทำแบบให้พอดีกับกระจก ตัดขอบข้างหลังให้เสมอ ดึงถอยหลังมาประมาณครึ่งเซนติเมตร แล้วจากนั้น ตัดขอบด้านหน้าให้เสมอเช่นกัน ดึงลงประมาณครึ่งขอบยางด้านล่าง รีดเพื่อยึดฟิล์มกับกระจก เลื่อนกระจกลงมา เพื่อที่จะตัดขอบด้านบน จากนั้นแต่งมุมให้สวยงาม พร้อมติดแล้ว ถัดมาเป็นขั้นตอนลอกฟิล์มเก่าออก ด้วยความยากลำบากของกาวที่เหนียว ฉีดน้ำเปียกๆแล้วทำความสะอาดด้วยมีดโกนพิเศษ ฉีดน้ำล้างขอบออกด้วยมีดคัตเตอร์เพื่อเข้าถึงช่องที่ลึกซึ้ง ข้างหลังและข้างหน้า เช็ดขอบให้สะอาด ลงทินเนอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้างคราบกาว จากนั้นล้างให้สะอาดอีกรอบ เช็ดขอบให้สะอาด ฉีดน้ำยาแชมพูอ่อนๆ เพื่อปาดน้ำเอาสิ่งสกปรกออกอีกครั้ง จากนั้นพร้อมติดฟิล์มแล้ว ถัดมาลอกฟิล์มชั้นไลเนอร์ออก ฉีดน้ำยาแชมพูอ่อนๆ แปะฝั่งข้างหน้าแล้วจากนั้น สไลด์ข้างหน้าลง แล้วข้างหลังลงตามลำดับ จัดให้พอดีกับขอบกระจก จากนั้นรีดน้ำออกให้หมด ด้วยเครื่องมือพิเศษ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี้เป็นเพียงเทคนิคหนึ่งในหมื่นกระบวนท่าของจอมยุทธท่านหนึ่ง โปรดกดติดตามเราจะมีเทคนิคดีๆมาให้ชมกัน ขอบคุณที่รับชม